สวัสดีครับ บ้านไร่ปู่ยิ้มครับ วันนี้ปู่ยิ้มจะมาถ่ายทอดคาถาปลูกต้นไม้ คาถาของปู่ยิ้มนะครับที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ ทุกครั้งที่ปลูกต้นไม้ปู่ยิ้มจะใช้คาถานี้นะครับ <laughs> คาถาของปู่ยิ้มเป็นแบบไหน ไปรับชมกันเลย ก่อนที่จะปลูกนะครับ ปู่ยิ้มจะหมัก ปุ๋ยไว้ก่อน หมักหลุมไว้ก่อนนะครับ วิธี วิธีการหมักนะครับ ปู่ยิ้มก็จะใช้ มูลโคแห้ง มาเทใส่หลุมนี้นะครับ เราจะขุดหลุม ประมาณ ห้าสิบเซนกว้างห้าสิบลึกห้าสิบเซนติเมตรแล้วเราก็เอาปุ๋ยของเรามาคลุกเคล้ากับดิน หมักไว้ก่อนนะครับ วิธีการที่จะรู้ว่า ดินของเราที่หมักไว้นี่พร้อมที่จะปลูกแล้วหรือยัง เราก็จะหยอดผักไว้นะครับ นี่ปู่ยิ้มจะ หยอด ฟักทองเอาไว้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟักทองเจริญงอกงามดีแสดงว่าหลุมที่เราจะปลูกนั้นที่เราจะปลูกต้นไม้นั้นพร้อมเรียบร้อยแล้วที่จะปลูกนะครับ นี่วันนี้ปู่ยิ้มจะปลูกต้นขนุน แล้วฟักทองของปู่ยิ้มที่ทดสอบดินนี้ เจริญงอกงามดีแล้ว เราก็ พร้อมแล้วที่จะปลูกต้นขนุนนะครับ เอาละเดี๋ยวปู่ยิ้มจะ ถ่ายทอดวิชา คาถาปลูกต้นไม้ นี่คือต้นขนุน ขนุนต้นนี้มีชื่อว่าขนุนพันทองประเสริฐ ขนุนพันทองประเสริฐนะครับ ปู่ยิ้มเอาถุงดำออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขุดหลุมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว คาถาเราก็กล่าวคาถาปลูกได้เลย ให้เราตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังพลาผล นกเกาะได้บุญคนกินเป็นทาน ธัมมังพลาผล นกเกาะได้บุญคนกินเป็นทาน สังฆังพลาผล นกเกาะได้บุญคนกินเป็นทาน ต้น เราก็เรียกชื่อต้นที่เราจะปลูกนะครับ ต้นขนุนทองประเสริฐที่จะปลูกในครั้งนี้ ขอ ให้เป็นยารักษาโรค เป็นที่พึ่งของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายด้วยเทอญ แล้วเราก็เอา ต้น ขนุนของเราลงไปในหลุมนะครับ แล้วเราก็กล่าววาจาดีๆ ใช้ใจดีๆของเรา เอาดินกลบหลุมนะครับ ช่วงที่ปู่ยิ้มปลูกขนุนอยู่นี้นะครับ เจ้าข้าวเหนียวก็ขุดหลุมอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว กบหลุมเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาขุดอะไรนะครับ ขอให้เจริญงอกงามดีๆนะ เป็นที่พึ่งของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะครับ อ้าว เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่า คลิปนี้คาถาปลูกต้นไม้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ปู่ยิ้มลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ